สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องปองปายเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายเทพจะมา บอกเล่าเรื่องของการทำชุดผ้าไหมนะคะ เป็นคลิปที่ ส่งมาจากแม่น้องเนนะคะทำที่ต่างจังหวัดเนาะ พอเสร็จจากภารกิจดูแลคุณยายเสร็จแล้วก็มาตัดงานเนาะค่ะ ก็จะเป็นผ้าไหมที่ลูกค้า เป็นอาจารย์เนาะ สอนในมหาวิทยาลัยส่งไปให้แม่น้องเนเนาะทาง เขาเรียกอะไรไปรษณีย์ทางเคอรี่เนาะค่ะ ก็เป็นชุดผ้าไทยเพื่อที่จะใส่ทำงานเนาะอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีผ้าไหม เป็นผ้าลายแล้วก็ผ้าพื้นเนาะแต่ก็จะได้เป็นหนังชุดเนาะ แล้วก็ ผ้าซับในแล้วก็ผ้ากาวนะคะแล้วก็มีซิปมีด้ายสีเหมือนแล้วก็กระดุมนะคะ อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ กระโปรงก็จะไม่มีอะไรมากเนาะค่ะก็จะแบบว่ามีแค่ซับในแล้วก็ อัดกาวทั้งชุดเนาะค่ะ ก็จะเป็น ชุดผ้าไทยที่ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเนาะค่ะที่จะลงมือตัดเนาะ ส่วนวิธีการทำก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่น้องเนเขาถ่ายเองเนาะค่ะมือใหม่หัดถ่ายก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดเนาะค่ะ ยายเทพก็ถ่ายไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะบางทีก็ อุปสรรคเยอะนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือ วางแพทเทิร์นซับในไปแล้วเนาะก็ ตัด ด้วยการวางผ้าเป็น ทบครึ่งเนาะค่ะชิ้นหน้าก็จะวาง เป็น สันทบผ้าเนาะส่วนชิ้นหลังก็จะวางฝั่งริมผ้า เพื่อที่จะเอาไว้เป็น ตะเข็บกลางหลัง ใส่ซิปแล้วก็ผ่าหลังเนาะค่ะ ส่วนชิ้นหน้าจะเป็นสันทบนะคะ ลูกค้าก็ตัดด้วยมา หลายปีพอสมควรเนาะค่ะ พอแม่น้องเนเขาไปดูแลยาย ลูกค้าก็ยังส่งผ้าไปให้ตัดทางอำนาจเจริญเนาะค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเข็มหมุดมีกรรไกร pattern เนาะจ้ะ วิธีสร้าง pattern ก็ยังไม่มีเวลาที่จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ้ามีโอกาสก็จะลง เป็นคลิปไว้ให้ เพื่อนๆชมนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะติดภารกิจ เพราะว่าคุณยายไม่สบายเนาะค่ะ ไม่สบายแล้วก็อายุเยอะด้วยเนาะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล แม่น้องเนเขาก็ดูแลยายไปด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะค่ะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นต่อไปในการใช้งานนะคะก็ ใช้ลูกกลิ้งแล้วก็คาร์บอนเนาะค่ะ กระดาษคาร์บอน ด้วยการกลิ้งก็จะเอาสอดเข้าที่ ระหว่างผ้าสองชิ้นเนาะค่ะ เพราะว่าเราตัดเป็น ผ้าทบเนาะก็จะมีสองชิ้นประกบกัน ซ้ายขวาทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะค่ะ ก็จะทำเหมือนกันเนาะทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง กลิ้งไปตามรอย ที่เราสร้าง pattern ไว้เนาะก็จะมีเกล็ดมีตะเข็บข้าง มีเส้นเอว เส้นชายเนาะจากกระโปรงจะไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะ เจ้านี้ลูกค้าเจ้านี้ก็จะใส่เป็นกระโปรงทรงตรงเนาะค่ะผ่าหลังผ่าเกยเนาะ เป็นคนเรียบร้อยก็จะ เรื่องผ่าหลังก็จะเอา ผ่าเกยผ่าซ้อนตลอดเนาะค่ะทำ มาหลายปีเนาะทรงนี้ เพราะว่าเป็นคนไม่ให้ชอบให้โป๊ให้อะไรให้เรียบร้อยไปเลยอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าอาจารย์คนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็อยู่ใกล้อธิการด้วยเนาะก็จะ ระมัดระวังเรื่องการแต่งกายเนาะค่ะ เป็นหน้าเป็นตาให้ มหาวิทยาลัยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือ ผ้าไหมตัวจริงเนาะค่ะ ตัวที่โชว์เมื่อกี้คือซับในเนาะค่ะ โต๊ะตัดก็จะกว้างหน่อย แต่ว่าโต๊ะรีดจะแคบหน่อยเนาะค่ะ ก็เลย ต้องใช้วิธี ตัดแบบนี้เนาะค่ะ อัดกาว ก็จะอัด ก่อนตัดแล้วแต่สะดวกนะคะ บางทีผ้าชิ้นเล็กก็จะ อัดก่อนแล้วค่อยมาตัด แต่ผ้าชิ้นใหญ่หรือลูกค้า ไซส์ใหญ่ก็จะตัดก่อนแล้วค่อยมาอัดกาวเนาะ อันนี้ก็คือเย็บขอบเนาะค่ะ เย็บขอบเสร็จแล้วก็จะเตรียมรีดนะคะ ขอบก็จะใช้ประมาณนิ้วครึ่งเนาะค่ะ หรือว่านิ้วกระเบียด ก็จะไม่ต่างกันมากเนาะ ส่วนใหญ่จะใช้ไซส์นี้เนาะค่ะ ความยาวก็แล้วแต่ไซส์ของลูกค้าเนาะค่ะ แม่น้องเอก็อาจจะถ่ายไม่สะดวกเนาะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้ามีข้อติชมหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ติชมไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยายเทพก็จะน้อมรับนำมาปรับปรุงแก้ไขเนาะค่ะ คุณยายก็จะนอนอยู่บนเตียงใกล้ๆนั่นแหละค่ะ <laughs> นอนมองทำงานเนาะค่ะ เดี๋ยวก็เรียกเอานั่นเอานี่เนาะ คนแก่ ปีนี้ 90 แล้ว ก็เลยต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ซิปเนาะค่ะ หลังจากที่เรากลิ้งเราอะไรเสร็จแล้วเราก็มาเข้าตะเข็บข้างเย็บเกล็ดเนาะ กระโปรงไม่มีอะไรมากนะคะ เย็บเกล็ดเสร็จเย็บตะเข็บข้างเสร็จเราก็ไปโพ้งแล้วก็มารีดมาเข้าตัวเนาะค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนใส่ซิปก็จะเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายเนาะค่ะ ใส่ซิปเสร็จแล้วก็รีดเสร็จก็มาเข้าขอบ แล้วก็เก็บรายละเอียดเนาะ ตอนเข้าข้างโพ้งตะเข็บกันรุ่ยแล้วก็มาพับชายให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ผ่าหลังแล้วก็มีตัวหนอนที่ติดเนาะค่ะ ลูกค้าจะติดใจมากเลย ก็ประมาณนี้นะคะ หากดูไม่สบายตาเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพเสมอมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ